สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แพทย์หญิงมนฑรัตม์ เจนทวีพรกุลหรือหมอมิ้นค่ะ
นายแพทย์บารมีพงษ์ลิขิตมงคลนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าหมอบีมนะครับ
พวกเราเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเรื่องการตรวจสุขภาพค่ะ หมอบีมคะการตรวจสุขภาพนี่คืออะไรคะ
ครับ การตรวจสุขภาพนะครับ ง่ายๆก็คือการตรวจเพื่อค้นหาและคัดกรองความเสี่ยง และความผิดปกติของคนทั่วไปก่อนที่จะเกิดโรคนะครับ
ก็คือตรวจก่อนมีอาการใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฟังดู สำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับผม
การตรวจสุขภาพสำคัญยังไงบ้างนะคะ
สำคัญมากนะครับ ในคนทั่วไปเราอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ร่างกายเราแข็งแรงดีนะ ไม่ได้เจ็บ ไม่ได้ป่วยอะไรเลย แต่ว่ามันก็เหมือนกับรถยนต์นะครับ ซึ่งเราก็ต้องคอยเช็คดูสภาพเรื่อยๆ เหมือนกันอวัยวะร่างกายคนเรามันมีความเสื่อมตามอายุอยู่แล้วส่วนหนึ่ง หรือบางคนที่ใช้ชีวิตเสี่ยง มีพฤติกรรมดื่มเยอะสูบบุหรี่จัดอะไรอย่างเงี้ยครับ และโรคบางโรคหลายๆโรคมันไม่มีอาการนะครับ เช่นพวกความดันเบาหวานไขมันในระยะแรกนะครับ เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง พวกนี้ไม่มีอาการ เราจึงควรต้องมาเช็คก่อน
จริงๆมีโรคมะเร็งด้วยใช่ไหมคะบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในร่างกายเราตอนยังไม่เกิดอาการ
ใช่ครับ ครับ
แล้วถ้าปล่อยไว้เนี่ยจนเกิดอาการเนี่ยก็จะลุกลามไปมากใช่ไหมคะ
ใช่จะรักษายากหรืออาจจะรักษาไม่ได้ครับ รักษาไม่หาย
จริงด้วยนะคะแล้วอย่างนี้หมอบีมแนะนำว่าใครบ้างคะที่ต้องมาตรวจสุขภาพ
ทุกคนเลยตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ ดีที่สุดก็คือมาตรวจตอนที่ร่างกายเราปกติแบบไม่ได้มีอาการเจ็บป่วยอะไร
แล้วหมอบีมแนะนำแต่ละคนมาตรวจสุขภาพถี่แค่ไหนคะเนี่ย
ครับ อย่างน้อยนะครับ ในคนทั่วไปที่ไม่มีอาการก็ปีละ 1 ครั้งนะครับ แนะนำว่าต้องมาพบแพทย์เพื่อพูดคุยกันก่อน แล้วก็ประเมินความเสี่ยง แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามหรือว่าความสงสัยกังวลเกี่ยวกับการตรวจสุขภาพนะครับ สามารถมาปรึกษาได้ที่ศูนย์สุขภาพโรงพยาบาลวิมุตนะครับ
รายการอยู่กับโลก
รายการที่จะทำให้คุณเรียนรู้การอยู่กับโรคแม้เป็นโรค
อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe Mesuk Channel เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาใหม่ที่น่าสนใจนะคะ